สวัสดีครับ สรุปข่าวสเปอร์กันนะครับ วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับตัวรุกมาฝากกันอีกเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วพูดถึงซาเน่ไปนะฮะ ก็มีเสียงแตกเหมือนกันนะครับ ว่าอยากได้หรือไม่อยากได้ วันนี้จะพูดถึงจาคอบ แรมซีย์ครับ คนนี้กลับมาเป็นข่าวกับสเปอร์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้ายังจำกันได้ปีที่แล้วเนี่ยสเปอร์ก็เรียกว่าเป็นข่าวกับเขาหนักมากเกือบจะมาร่วมทีมเกือบแล้วเกือบเล่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนแล้ว สี่สิบแปด ชั่วโมงก็แล้ว ออกข่าวไม่เว้นแต่ละวัน แต่ว่าสุดท้ายดีลล่มครับ เจคอบ แรมซีย์ยังไม่มาสักที ปีนี้สเปอร์สนใจหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าจากข่าวที่ผมไปเช็คมาจากต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่า ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นโอกาสที่ดีมากขึ้นนะครับ เพราะว่าแอสตันวิลล่า เรียกว่าประสบปัญหาการเงินแน่นอนนะครับเพราะชวดโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกในนัดท้ายนะฮะที่ไปพลาดท่าเนี่ยนะครับก็ทำให้เขาตกลงไปเล่นถ้วยรอง ก็ ทำให้สูญเสียรายได้ไปพอสมควรเลยทีเดียวและที่สำคัญการรั้งนักเตะสำคัญหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นเครื่องหมายคำถามว่า จะอยากอยู่กับทีมต่อหรือเปล่าแบบนี้ก็เลยมีข่าวจับโยงมานะครับผูกกับข่าวเก่าของสเปอร์ที่เคยสนใจเขาเอาไว้เมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ว่าถ้าสเปอร์ยื่นข้อเสนอเข้ามาในช่วงนี้เนี่ยแอสตันวิลล่าน่าจะรับทันทีเลยครับเพราะว่าต้องการเงินเพื่อไปสมทบทุนในการ สร้างทีมต่อไปในซีซั่นหน้านะครับ หลายคนเนี่ยก็คงจะถูกปล่อยแล้วก็จาคอบ แรมซีย์น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับจาคอบ แรมซีย์นะครับถ้าถามผมเนี่ยผมเอานะ อย่างน้อยๆนี่ก็ เป็นตัวรุกที่น่าสนใจนะครับมีส่วนช่วยให้เกมรุกของแอสตันวิลล่าในช่วงหนึ่งมีความวูบวาบทีเดียวแล้วก็เป็นทีมชาติอังกฤษด้วยแต่ว่า <laughs> นี่แหละครับความเป็นทีมชาติอังกฤษเนี่ยนะฮะก็คงจะทำให้วิลล่าเนี่ยโก่งค่าตัวได้ ในขณะเดียวกันมีข่าว ของคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูด้วยนะครับ ตัวรุกสำรองของเชลซีเนี่ยนะฮะซึ่ง ค่อนข้างอาภัพเหมือนกันย้ายมาอยู่กับเชลซีปี สองพันยี่สิบสาม มาปีแรกก็เจ็บเจ็บนู่นเจ็บนี่เจ็บแฮมสตริงเจ็บเข่า เจ็บไปหมด แทบจะไม่ได้เล่นเลยแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ยึดตำแหน่งตัวจริงในยุคของเอนโซ มาเรสกาไม่ได้นะก็หนักไปเป็นตัวสำรองซะมากกว่าตอนนี้ก็เลยเป็นข่าวว่าเอ็นคูเนี่ยพร้อมที่จะเปิดใจรับข้อเสนอกับทีมที่เป็นคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกด้วยแล้วก็อาจจะรวมไปถึงข้อเสนอจากบุนเดสลีกาด้วยนะครับเพราะว่าไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็ น่าจะเป็นจุดหมายปลายทางได้อีกแห่งหนึ่งด้วยสำหรับเอ็นคุนคูนะครับสเปอร์ก็มีชื่อไปเกี่ยวข้องด้วยสำหรับเอ็นคุนคูเองในฤดูกาลนี้เนี่ยในพรีเมียร์ลีกก็ได้ลงเล่นบ้างนะครับแต่ว่าความโดดเด่นของเขาเนี่ย ในฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยเด่นมากนะครับ สิบเอ็ด นัดเนี่ยยิงได้ เจ็ด ประตู แล้วก็มีอีก สาม แอสซิสต์ด้วย ถือว่าตัวเลขนี่ดีมากเหมือนเก่งบอลถ้วยอ่ะหมอเนี่ย แล้วก็ช่วยให้ทีมเป็นแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ถึงกระนั้นก็ตามผมก็ยังมองว่าตัวเขาเองเนี่ยเปราะเกินไปหรือเปล่ากับการเล่นพรีเมียร์ลีกนะฮะ อยู่มาสองปีแล้วเนี่ยก็ยังแบบลุ่มๆดอนๆนะในลีกนะผมเอาลีกเป็นตัวตั้งกันแล้วกันนะครับยังมีปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับอาจจะไม่เหมาะกับการปะทะหนักหรือยังไง ก็ ก็เลยคิดว่าเฉยๆครับกับดีลนี้นะครับถ้าเกิดว่าสเปอร์จะไป จริงจังเนี่ยผมก็ รู้สึก ห้าสิบห้าสิบแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเป็นข่าวที่แบบว่าสร้างกระแสขึ้นมาก็ก็แล้วไปนะครับสำหรับเอ็นคุนคูอ่ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเอ็นคุนคูก็ลองว่ากันเข้ามานะครับ มาพูดกันถึงซอนฮึงมินกันบ้างกัปตันซอนฮึงมินนะฮะ คือที่จริงแล้วก็มีข่าวร่ำๆว่าจะลาทีมเยอะมากแหละ ตั้งนานแล้วด้วยนะครับ ล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าสเปอร์พร้อมจะปล่อยนะพร้อมจะปล่อยกัปตันซอนถ้าหากว่าทีมจากซาอุยื่นข้อเสนอดีๆราคาดีๆเข้ามา อืมอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าซาอุเองตอนนี้กำลังต้องการสตาร์ไปอยู่ประจำลีกครับเพราะว่าโรนัลโดคริสเตียโนโรนัลโดอ่ะกำลังจะย้ายออกนะครับกำลังจะย้ายออกจากอัลนาเซอร์เนี่ยนะฮะก็ทำให้เหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยก็ต้องแบบหาซูเปอร์สตาร์ดวงใหม่มาดึงดูดแฟนบอลให้เข้าสนามหรือว่าดูการถ่ายทอดสดมากขึ้น ก็เลยอยากจะได้ ระดับซูเปอร์สตาร์แบบนี้ไปไปประดับลีกเอาไว้นะครับสเปอร์เองก็รอดูว่าข้อเสนอเนี่ยยั่วยวนใจหรือเปล่านะครับเพราะว่าก็อยากได้เงินเพื่อเข้ามาสมทบนะฮะเอาไปซื้อนักเตะคนอื่นๆนะครับเพื่อเป็นการถ่ายเลือดด้วยเหมือนกันแหละนะฮะสเปอร์เองก็อยากจะต้องการเสริมทัพจุดนั้นจุดนี้อยู่ รอดูกันว่าบทสรุปของซอนฮึงมินจะเป็นยังไงนะครับจะไปซาอุหรือเปล่าจะไปซาอุ <laughs> นะฮะทุกคนเนี่ย หลายคนนะที่แบบอายุมากขึ้นนะครับ แต่ว่าเป็นนักเตะที่เคยมีชื่อเสียงกันนะเขาก็จะแบบมุ่งหน้าไปซาอุกันนะครับ <laughs> อ่ะนะฮะ แล้วก็เรื่องของไรอันเมสันนะครับไรอันเมสันเนี่ยก็ มีข่าวว่าทางเวสต์บรอมวิชนะครับยื่นข้อเสนอมาว่า อยากเป็นกุนซือตัวจริงแบบเต็มตัวเลยหรือยัง นะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเก็บประสบการณ์กับสเปอร์มาพอสมควรแล้วทั้งการเป็น หนึ่งในสตาฟโค้ชเป็นโค้ชชั่วคราวแบบที่ขัดตาทัพเวลากุนซือตัวจริงโดนไล่ออกปลดออกก็เป็นมาหลายครั้งแล้วก็เป็นผู้ช่วยของนายแอนด้วยคราวนี้เนี่ยจะเป็นเบอร์หนึ่งจริงๆแล้วนะครับจะนับหนึ่งจริงๆแล้วโดยเวสต์บรอมวิชยื่นข้อเสนอเข้ามาก็รอการตัดสินใจของเขาอยู่นะครับว่าจะยังไงนะครับจะแยกทางจากสเปอร์ไปหรือเปล่านะครับที่ผ่านมาในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็เรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างสวยงามนะครับได้แชมป์ยูโรปาลีกกับทีม ตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้เขาแบบ พร้อมหรือเปล่านะครับเมื่อ mission complete กับสเปอร์แล้วเนี่ยก็อยากจะไป ท้าทายนะอาชีพกุนซือของเขาจริงๆจังๆสักทีหนึ่งนะครับ เวสต์บรอมวิชยื่นข้อเสนอยื่นโอกาสมาให้อ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับถ้าไปก็เอาใจช่วยแต่ถ้าอยู่ต่อก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับเจ้าตัวก็คงจะดูทิศทางลมด้วยแหละว่าโค้ชคนใหม่ จะยังเป็นนายแอนอยู่ไหมหรือจะเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งในการตัดสินใจอนาคตนะ นี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับไปดูคอมเมนต์กันหน่อยนะครับเมื่อวานนี้ที่พูดถึงเลรอยซาเน่กับมาติสแตลเอาไว้คุณอภิชาครับบอกว่าเราตามดูเคนตลอดแอส แอสซิสให้ซาเน่บ่อยมากแต่ทำหมูหกเกือบทุกครั้งถ้าไม่อย่างนั้นเคนจะได้แอสซิสเกินสามสิบลูกโน่นแหละถ้าเอามาก็จะเป็นแวร์เนอร์สองอีกจะขายต่อคงไม่ได้อายุขนาดนี้ขอผ่านเลือกแตวสามสิบห้าล้านปอนด์ใช้งานได้ยาวขายได้กำไรดีกว่าอ่ะก็เป็นข้อคิดเห็นข้อคิดเห็นที่สามารถ เสนอเข้ามาได้นะครับมีเหตุมีผลรองรับแบบนี้ผมชอบนะในการที่จะมาแลกเปลี่ยนสื่อสารกันนะครับทางคุณอภิชาเองก็ชื่นชอบมาติสเตลมากกว่านะไม่อยากได้ซาเน่นะครับคุณสดาบอกว่าอยากได้ยามาของบาซ่ามาเล่นริมเส้นในสเปอร์ห้าห้าห้าโอ้โหยามานี่เป็นมนุษย์ทองคำแน่นอนนะครับในตอนนี้ คุณสุรพงศ์ครับบอกว่า ดูมาหลายนัดแล้วครับแตวยังฝีเท้าไม่จัดจ้านไม่พริ้วเล่นแบบทื่อๆเลื้อยลูก เลี้ยงลูกไม่ผ่านกองหลังบ่อยมากอ่ะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับณตอนนี้นะฮะที่ผมเห็นนะก็ยังไม่ได้สร้างความประทับใจให้ผมเท่าไหร่นะครับคุณโซดาบอกว่าเสริมกองหน้าแข็งแกร่งเร็วๆสักตัวหน้าเป้าเนี่ยเป็นข่าวน้อยมากช่วงนี้เนี่ยเป็นข่าวกับกองหน้ากึ่งปีกซะมากกว่านะครับ คุณจินอมิก้านะครับบอกว่าเอาเรื่องโค้ชให้เสร็จก่อนดีกว่าว่านะจะไปต่อหรือพอแค่นี้จะได้ไปซื้อตัวใหม่หรือต่อสัญญาตัวเดิมได้ถูกอันนี้ก็จริงเห็นด้วยนะครับ นะคุณสำเริงครับบอกว่าผมมองว่าอินเตอร์มิลานน่าคว้าแชมป์เพราะมีความเก๋ากว่าเยอะส่วนส่วนซูเปอร์คัพสเปอร์เราจะได้แชมป์ ประวัติ ทีมจากอิตาลีโดยเฉพาะอินเตอร์แพ้ทางสเปอร์ตลอดผมคิดว่าอินเตอร์จะจะเป็นแชมป์เหมือนกันนะครับแล้วก็ซูเปอร์คัพก็น่าจะเป็นสเปอร์ที่ชนะนี่ <laughs> ไม่ค่อยจะเอียงเลยนะ คุณ บี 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 เอส เอฟ ซี บอกว่าไม่เห็นด้วยถ้าเอาซาเน่ซาเน่เป็นคนที่เล่นบอลเห็นแก่ตัวมากๆอืม ก็มีบ้างนะครับปีกพวกนี้มันจะต้องมีช็อตโชว์นะ ช็อตโชว์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเกมเป็นเกมไปนะผมว่าบางเกมผมก็เห็นด้วยอย่างที่คุณว่ามานะครับ คุณพีระเศรษฐ์ครับบอกว่าแตวไม่เข้าตาเลยเออนั่นน่ะดี เนี่ยให้โอกาสมาห้าเดือนแล้วนะคุณวิจิตราครับบอกว่าพี่ครับช่วยส่งสารมายังสเปอร์เอาแตวไว้เถอะครับซาเน่อายุมากแล้วแล้วแตวยังเล่นได้อีกนานอืมซาเน่ก็ยี่สิบเก้านะครับเอาจริงแล้วก็เล่นได้ สามสี่ ปีอยู่นะคืออย่างนี้ที่ผมเชียร์ซาเน่เพราะว่าผมอยากจะซื้อประสบการณ์เขาอะ ตอนที่สเปอร์เวลาจะเข้าชิงอ่ะอย่างยกตัวอย่างกับแมนยูเนี่ยอ่ะ มันก็มักจะถูกค่อนขอดว่า เนี่ยประสบการณ์เนี่ยจะสู้ผู้เล่นแมนยูได้ไหมกับเกมใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีคำแบบนี้เข้ามาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องมีตัวเก๋าเข้ามาประคองด้วยเหมือนอย่าง ในช่วงที่เราไปลุ้นแชมป์แชมเปี้ยนลีกอะไรเงี้ยเรามียอเรนเต้ นะ เป็นพวกตัวเก่าๆที่แบบช่วยประคองทีมอะไรแบบนั้นนะครับผมก็นึกว่า มันน่าจะเป็นประโยชน์นะมันน่าจะเป็นประโยชน์นะกับการที่เอาตัวรอดในเกมใหญ่ๆประสบการณ์ ความนิ่งช่วยบอกให้น้องๆอย่าตื่นอย่าลนอะไรอย่างเงี้ยนะครับซาเน่อาจจะมีตรงนั้นนะผมผมคิดอย่างนั้นนะครับคุณนพรัตน์บอกว่าไม่เคยชอบเลยเหนียวบอลมากอ่าก็ว่ากันไปนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้ข่าวล่าสุดเห็นบอกว่าไบเยิร์นมิวนิกกำลังปรับปรุงสัญญาให้ดึงดูดใจเพื่อจะต่อสัญญาทางซาเน่ให้ได้นะครับก็ยังไม่แน่เหมือนกันว่าเขาอาจจะตกลงกันได้ก็หรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็ว่ากันไปนะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับจะมาสรุปข่าวสเปอร์ให้แบบนี้เป็นประจำก็แล้วกันในช่วงที่ตลาดซื้อขายเริ่มคึกคักขึ้นมาหลังจากปิดฤดูกาลแล้วก็อย่าลืมครับของที่ระลึกสเปอร์นะไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดหรืออื่นๆเนี่ยนะครับจาก Supersports ครับ สั่งได้ตามลิงก์ Shopee ที่ผมให้ไว้ ข้างล่างตรงคำอธิบายคลิปเนี่ยฮะ คลิกเข้าไปสั่งได้เลยนะครับจ่ายเงินปลายทางได้ด้วยเพราะว่าผ่านแอป Shopee ไว้ใจวางใจได้เลยนะครับได้ของแน่นอนแล้วกลับมาเจอกันครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ